เออ เออ
สวัสดี
สุดชัดชาติก็ได้ ในที่สุดฉัน
เลย
ว่าแล้วแกหลังจากโดนขัดแข้งขัดขา
นะคะ
อร่อยอ่ะพี่ว่าใส่ชีสเพิ่มก็อร่อยเลยอืมอืม
กูอยากกินไอติมอ่ะ เมื่อวานอ่ะอีดอกตอนเช้าอ่ะกูโอเคอยู่นะกูแค่แสบคอเฉยๆกูยังกินข้าวได้ตามสบายพอออกไปข้างนอกกลับบ้านปุ๊บ รู้สึกเลยว่าแบบมันเพลียรู้สึกว่าอาการมาแน่กูก็แบบเออ
เยื่อหลานมันตรงไหนนะฉันลืมละ
นั่นแหละคือ ไม่รู้เหมือนกันมึง คาสิโนอ่ะ
อืมจีดอกหรืออยู่มีคาสิโนแล้วเหรอ มีแหละแต่ซ่อนอยู่เกมเด็ก
มันมีแบบ แต่
แถวนี้แหละเอาไปเลย
ถ้า สุ่มเลย เรามีเพชรอ่ะผิดอันอีกแล้ว
F3 ดิอีดอก
ไม่ค่อยรู้ในของมัน เรามี9,000เพชรนะทุกคน
การันตีตัวนิดเดียวก็ออกอ๋อ อืมอืม
ไปเลยเราจะไม่รอช้าหีแต่ทั้งสิ้น
อืมอืม
นอนอีดอกท้องอยู่ไม่ได้
ให้กูเดาป้าไม่โนเอง
คือของตู้เนี้ยอุ๊ยเบนเนตมาเลิศ
ไม่เป็นเนี่ย
มาได้ไงวะ
C6 อ่ะอีดอก
คือของตู้เนี้ยกูซีของตัวแล้ว นั่นน่ะ
ไว้ฉันเหลือเหยียนเฟย
อย่างเฟิร์สฉันก็ซีหกแล้ว
C กด C กดดูตัวละครกด C
โอเคแม่นี่ไงฉันได้แล้ว
เออนี่ไง C5 เป็นเน็ต
คือ
C5 เก่งสุดแล้ว
แล้วทีนี้ขอร้องว่าอย่ามานะอีซีหกอย่ามาเลย
เฮ้ย C6 ก็เล่นกับหูเต่าดิดอกมันจะได้ขิง damage ชาวบ้านแบบมั่นใจ
มึง มันเอาไปเล่นได้หลายตัวไงถ้าเกิดว่าC5มันครอบคลุมกว่า
นะคะตัวละครเยี่ยมต้องตีแล้ว ทางคือ
พอมาแล้ว
วิทอง
โอ้
ดอกอีคนอีกระเทยอีกระตุกที่อยากได้เยอะหลังได้ที่หลังเพื่อนเลย
โลการันตีจ้า อีดอกรุดกูดองรอมาตั้งแต่แพทไหนแล้วมันก็สมควรที่กูได้แล้ว กูดองรอตั้งนาน เย่การันตีหน้าตู้จ้า
อีก อีกสักตัวจะเป็นอะไรไป
เนาะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราเปิดต่อให้หมดเลยละกัน
ลืมคัดตัว
แล้ว
ลืมคัดตัว
เราจะเปิดต่อให้หมดถ้าเกิดว่าอยากออกก็จะดีถ้าเกิดว่าไม่ออกแล้วก็เดี๋ยวขอดู constellation ก่อนสิ
เปิดอาวุธไปเลยสิ เด็กกรุงเทพอย่างเรา
นี่ไง
แต่ธนูฟรีที่ให้มาก็ดีนะแต่มันเป็นธนูสูง
เฮ้ยฉันว่าอันนี้น่าจะดีนะ C1 มันได้สองค่ามันได้สองชาร์จถือว่าดีเลย ต้องได้ C1
นั่งหนูโหดอกนั่งฟ้าโห
มา 6,000 ขอ C1 เลยภาษา
หลอกหวังสูงไปเปล่า
นี่ได้สมุดมาด้วยถือว่าดี
เขียนเซ
มึงให้กูบ้างเถอะนะ
กดต่อไม่รอนะคะ ทองสีทองสีทองสีทองเออเฮ้ยอยากเห็นไหม
เฮ้ย ทองจริงด้วยว่ะมึง
กระเทยมันนำโชค
เย
ข้ามไปเลยอีดอก้เอเทพ
กูได้ C1 แล้วอ่ะ
เฮ้ยซีหนึ่งจอซีหนึ่งจอซีหนึ่งเห็นไหม
มึงกูได้ C1 กูดีใจมาก
ดอกเห็นไหมน้องสาวอวยพรได้ร่ำได้ดี
กูเจ็บคอ
อีดอก
ไปต่อ ถ้าอันนี้คือบิลพิตตี้นะ ถ้าเกิดว่ามา C2 C2 คืออะไร ไหนวะ
อีจอซีหนึ่งเยอะหลานว่ะทุกค
Hi everything นี่ก็ปลดไปเลยสิคะ
น หายไง
C2 when extinct arrow conduct เย่หลาน max HP as hydro this can effect กูไม่รู้น่าจะแรงขึ้น ขี้เกียจอ่าน ปาเปิดต่อ ถ้ามาอีกก็จะดี แต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไร เราจะทำการ build pity นะ
ทองแน่ทองแน่อันนี้ทอง
พอมึงพักบ้างก็ได้อีกเจ็บคอ
ข้ามอีดอกตอนที่อะไร
เอ้ยสติงเลดดีไอกูเลิฟ
ต่อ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  ทองอุ้ย
ฮะ
อุ้ยกระตุ้นกระตุ้นอีกระตุ้นดวงดีไปเปล่า
โอ๊ยกูเจ็บคอ โอ๊ยมันเป็นอะไรไหมอะ อีจีนมาบ่อยมากอ่ะ จีน ตั้งแต่เวนตีอ่ะ หนูก็ยังมาตลอดเลยนะลูกนะ เอาไปเลยจ้า จีน C3
มึงก็ได้การันตีเยอะหลันตีสองดิรีบเก็บดอก
มึงไม่ทันหรอก เดี๋ยวกูเอาไว้
ได้ถ้ามึงจะบี้จะบันเล่นเติมรายเดือน
กูจะเก็บ ถ้าเกิดว่ามันไม่ทันอ่ะ กูยังไม่ได้เติมรายเดือนเลยดีกว่า เดี๋ยวกูจะ
ก็เติมรายเดือนสิคะกดเยอะหลัดแบบมั่นใจ
ว่าไงอ่ะ เปิดไปแหละ ถ้าเกิดว่ากูจะเปิดจนกว่าตู้ยาจะหมด ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกเลย กูก็จะไปเอา เก็บไว้ตัวเทพแพทตามสูง
อุ้ยมาฉลองกับอีจอร์ดเร็วมันได้เยอะหลั่นซีหนึ่งแล้วก็ได้จีนซีอีกซีด้วยอีดอกฉลองกับมันเร็ว
C3 แล้วจ้า
อุ้ยเย่
ช่วงนี้ไอ้จอร์ดอะมันจะวันก่อน
ใช่แม่
เออ
การที่
บอกแล้ว อีแก่ขึ้นอืด
มึงเป็นไข้อ่ะเกมมันสงสารมึง
การที่อีจอร์ดโดนผู้ชายเททำให้ดวงมันดีขึ้น
โดนผู้ชายเท
เออ อีเหี้ย
เฮ้อมึงไปสุ่มต่อสีหามีโทเค็น50 อัน
เออมีโทเค็นอยู่นี่ว่า ใช่ มี60อันเนี่ย
เออเยอะหลั่นซีสองมาใน10โลเริ่ม
ถ้าได้เยอะหลังตีต่อก่อน
อีจอซีหนึ่งเฉยๆ มันได้จีนอีกตัวหนึ่งมันเลยกูเลยบอกว่าทองสาม 10 10 10ข้ามข้ามข้าม
จีบจีบ
อ้วก
What the fuck?
อีจอนลูกGM หมอเยอะหลั่นC2อีเหี้ยเกินไปเปล่า โอ้โห อีกระตูด
เอ้ยการ์ตูนเลย
อีกระตูด
ไป 56 Let's go
อีเหี้ย เกินไปเปล่ากูบอกแล้วกระเทยกระเทยอีกระตูดอีเหี้ย
โดนมาแน่
อุ้ยหลานคงจะรักเขามาก
คุ้มค่าการดองคนดองทั้งดีนะคะทุกคนจำนวนวัน
ขอบคุณขอบคุณป้าเอดาหว่องที่รักหนูนะ
เออในจินดว
เอ่อ ถ้าจะสุ่มปีสามไม่ต้องสุ่มแล้ว
โอเคได้
เออจอร์ดบอกเออไปกดเสียวดีกว่า
เออกูถ้ากูจริงๆอะกูมีหอกเซียวนะกูเอาใส่เซียวได้แต่ว่าไม่เล่นอยู่ดีอะอีดอกจะอ้วก
เออมึงไปปลดC2เยอะหลัดแบบภูมิใจก่อนอีห่า